พ่อพ่อแม่ FC ครับ บรรยากาศสดๆครับ ผ่านตึกสูงนะครับ นะครับ ฝากเป็นกำลังใจในการเดินทางในครั้งนี้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับให้ช่อง2แสบ Channel ด้วยนะครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง2แสบ Channel ครับ เดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ชมเป็นระยะระยะนะครับ
ก็ของเราบางกะปิ เนี่ยแบบนี้เลย ที่เนี้ย
นี่นะครับ ยังไม่ออกจากเขตกรุงเทพนะครับตอนนี้อยู่เพิ่งผ่านสถานี รถไฟฟ้าคลองตันมานะครับคลองตันนะผ่านคลองตันมาแล้วครับ ผ่านคลองตันมาแล้วนะครับ นะครับใครชอบบรรยากาศชิลๆนั่งรถชิลๆก็ กดไลค์กด นะครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาได้นะครับผมเนี่ย ผ่านเขตรามคำแหงนะครับนี่ครับ ยื่นมือไหม นั่งก็ไม่นั่งดูดิ นะครับ อันนี้ผ่านทางข้ามนะครับผ่านทางข้าม นี่ครับผ่านอาคาร อะไรเนี่ยสภา สหกรณ์ เช่านะครับ UM Tower นะครับ สำนักงานให้เช่า UN Tower นะครับ พ่อพ่อแม่แม่ FC ท่านไหนที่ชอบการเดินทางแบบนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ คอมเมนต์มาใต้ไลฟ์นี้ได้นะครับ โรงไฟฟ้าครับเนี่ยโรงไฟฟ้า ครับ นะครับ บรรยากาศนี้ครับบรรยากาศชิลๆครับนั่งรถ ไลฟ์สดไปด้วยนะครับให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้ชมนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็น กำลังใจได้นะครับ
สุดอะไร อยู่ข้างคอนโดอยู่ใกล้สนามกอล์ฟด้วย
นี่ครับ มีสนามกอล์ฟครับ ผ่านสนามกอล์ฟครับ บรรยากาศถือว่าดีมากครับช่วงเช้าๆครับ โอทูนะครับฉะเชิงเทราครับโอทูฉะเชิงเทราวัดหลวงพ่อโสธร ครับ มาสะพานแล้วครับ ไล่บรรยากาศให้ชมเป็นระยะระยะไปเรื่อยนะครับจนกว่าจะถึงสถานีฉะเชิงเทรานะครับ แล้วก็เดินทางไป วัดหลวงพ่อโสธรต่อนะครับเดี๋ยวฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม นะครับ เราจะไลฟ์ให้ชมเป็นระยะนะครับผ่านจุดสำคัญสำคัญผ่านบรรยากาศชิวๆนะครับก็จะไลฟ์ให้ชมนะครับ แล้วก็ทำเป็นคลิปสั้นๆ5 นาทีให้ชมนะครับ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง2แสบ Channel นะครับเจอกันใหม่ไลฟ์